ก็ไม่พี่น้องผมพวกผมรถครูนี่ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Xcrosz โดนด่านะครับทำตามนะโอเคครับโอเค อันนี้คือตอนแรกเขาปลอมตัวนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ปลอมตัวมันนี้มาด่า Xcrosz นะฮะ นัก cast เกมที่ชื่อว่า Xcrosz นะครับผมโอเค นี่ครับนักเอกที่ชื่อว่า Xcrosz ครับเด็กคนนั้นนะมันยังไม่เข็ดนะครับมันยังจะมาด่าอีกนะครับ นี่ฮะ นัก cast เกมสุดเงียบนะครับเด็กนะฮะโอเคมันเลวมากครับเด็กคนนี้ มันไม่เข็ดจริงๆนะครับใครเจอก็ฝาก dislike มาด้วยนะฮะ ไม่ต้องไปแชร์นะด่าแรกๆฮะ โอเค นี่ฮะ คนด่าเพียบนะผมโอเคเราก็จะมาฟังกันเลย ว่ามันพูดเตียอะไรกันฮะโอเคครับ
โยดราม่า Xcrosz เหรอจะเล่าให้ฟัง Xcrosz นั้นคืออะไร ถ้าคุณยังไม่เข้าใจผมจะเล่าให้ฟัง มันเกิดจาก caster คนหนึ่งที่หน้ามึนๆชื่ออีสิว Xcrosz หน้ามันปุอย่างกับหลุมอุกกาบาตแต่ที่น่าประหลาดเป็นขี้เงียนตัวพ่อ อึบได้แบบไม่รู้รุ่นไม่ใช่เป็นเด็กจิ้มอุ่นหรือคนชรา เสร็จแล้วไม่ใช่ได้แค่เสียวแถมโปรโมชั่นสุดเฟี้ยวแจกเสื้ออีกด้วยนะ ใครอยากได้เสื้อก็ลองกันได้นะ บทเรียนก็มีไม่รู้จักจำให้พี่ออยตาดำๆ
นี่ครับมาเป็นแรปเปอร์นะฮะโอ้โหแรปเก่งไปไหนครับจดได้ป่ะเนี่ยโอเค นัก cast เกมวันนี้เขาก็เคยมีความผิดนะฮะแต่ตอนนี้เขาขอออกมาขอโทษแล้วนะครับผม Xcrosz ขอโทษนะโอเคไม่ต้องไปดูฮะเดี๋ยวหาไปดูเองครับหาไปหาเองฮะ นี่ฮะ StizzTV นะครับโอ้โหอีเลวตามช้ามากแล้วก็ Xcrosz นะครับไปดูช่องไปดู ในช่องมันเนี่ยโอ้โหยังตั้งนี่ไม่เป็นเลยฮะเด็กจริง โอเค ดูมันเลยครับ 20,000นะมันจะเอาวิวฮะรู้เลย 200,000โอ้โหแม่งเลย นี่ฮะ โอ้ 200,000นะ ไปเสือกเรื่องเขาอีก นี่ฮะ บอกเลยครับเด็กคนนี้มันขี้เสือกฮะ ก็ฝากนะคลิปนี้ ก็คงต่อกันนะไปดูได้ฮะ
โยดราม่า
ขอบคุณครับ